สวัสดีค่ะ นี่จาก MG เจ้าเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะนี้จะมานำเสนอตัวกระบะแคปนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องของราคานะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องของคุณภาพ ตอบโจทย์ในเรื่องของตัวความแข็งแรงต่างๆ ของตัวรถนะคะ ซึ่งใครที่กำลังมองหาตัวรถมือสองบอกเลยอย่ามองข้ามตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ รถคันนี้เจ้า Xtender คันนี้นะคะ ประหยัดทั้งราคานะคะ ค่างวด เงินดาวน์คุณภาพมาเต็มร้อยนะคะ ส่วนคุณภาพของตัวรถสมรรถนะของตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่ส่วนหน้าก่อนเลยนะคะ โดดเด่นและแต่งสวยงามมากนั่นก็คือในเรื่องของตัวกระจังหน้าสำหรับ Xtender รุ่นนี้นะคะ ตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ มีรูระบายอากาศแบบดีเยี่ยม ระบายความร้อนแบบดีเยี่ยมเลยนะคะ เราไม่ต้องห่วงว่าเครื่องยนต์ของเราจะจะร้อนไหม และในเมื่อเครื่องยนต์ของเราไม่ร้อนแล้วเนี่ยก็เป็นการถนอมตัวเครื่องยนต์ให้อยู่ในระยะเวลาในการใช้งานที่นานมากขึ้นนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งสร้างความโดดเด่นให้กับตัวยี่ห้อโลโก้ MG ของเราและเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ มาในส่วนของไฟ Daytime Running Light นะคะ หรือไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้ไม่ใช่ไฟหน้านะคะ แต่เป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวหรือไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นลวดลายสะท้อนสวยงามมากเลยนะคะ และในส่วนของไฟหน้านะคะ จะเป็นลักษณะของการดีไซน์มาแบบใหม่นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะคะ ซึ่งสร้างความโดดเด่นเนื่องจากตำแหน่งของการวางเหมาะกับรูปกระจังหน้าพอดีเลยนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของต่อไปนะคะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะสำหรับราคารถ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เราบอกเลยตัวนี้คุ้มค่ะ เนื่องจากด้านข้างนะคะ ตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งในราคา ห้าแสนห้าหมื่น เนี่ย โดยปกติแล้วทั่วไปจะไม่มีมาให้นะคะ จะมีในรถราคา เจ็ดแสน บาทขึ้นไปนะคะ แล้วมาดูในส่วนของด้านในนะคะ ในส่วนของด้านในตัวนี้นะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยก่อนเลยนะคะ ในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยรถคันนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า และผู้ขับขี่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ มีเกียร์ถอยหลังนะคะ แล้วก็เกียร์เดินหน้า หก สปีดนะคะ มีจอวิทเอ่อมีวิทยุมาให้เรียบร้อยนะคะ วิทยุ ซี ดี แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ ดีไซน์ของตัวรูปลักษณ์ในเรื่องของตัวปรับแอร์ค่อนข้างที่จะสวยงามและสร้างความพรีเมียมให้กับตัวรถนะคะ นอกจากนี้รถของเรายังมีโหมดสปอร์ต มีโหมด eco ให้เราปรับด้วยนะคะสำหรับรถราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้แล้วนะคะ ไม่ต้องปรับ manual ปรับมือนะคะ จะบอกเลยว่าในรถราคา ห้าแสนห้าหมื่น นะคะ ตรงนี้คุ้มค่าสุดๆ ภายในหรูนะคะ แคปสามารถเปิดได้ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็สวยหรูไม่แพ้ด้านหน้าไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะคะ มีครอบฝากระโปรงท้ายนะคะ เพิ่มลูกเล่นเข้าไปนะคะ เป็นสีดำนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ประกอบกับไฟเลี้ยวไฟหรี่ด้านหลังนะคะ เข้ากันสุดๆค่ะลูกค้า แต่ว่าในรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรถสำหรับการใช้งานจะไม่มีกันชนท้าย ซึ่งสามารถติดตั้งเพิ่มให้และเราแถมให้ได้นะคะ ตรงนี้หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาเลยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นที่ใช้เงินเพียงแค่หลักพันบาทนะคะ และผ่อนอยู่ที่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ ประวัติดีไม่ต้องมีคนค้ำเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคนไหนที่กำลังมองหารถมือสองนะคะ เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคารถสูงนะคะ ประกันชั้นหนึ่งก็ไม่มีให้ แต่สำหรับรถคันนี้นะคะ ในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เปรียบเสมือนรถมือสองในการผ่อนส่ง แต่สมรรถนะและออปชั่นต่างๆ มาให้เราครบเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่เพจ Facebook ของเราได้หรือ ไอ ดี ไลน์ นะคะ หรือลิงก์ ไลน์ ที่เราจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็เรามีบริการจัดส่งทุกพื้นที่ให้เลย สนใจในเรื่องของรายละเอียดที่อยากจะสอบถามสามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ